สวัสดีค่ะ เอ็มมี่ สตอรี่นะคะ วันนี้จะมาบอกวิธีการดูเบอร์มือถือง่ายๆ ถ้าเราจำไม่ได้นะคะ ทั้งหมด สาม ค่ายกันเลยเนาะ อันแรกของ วันทูคอล แล้วกันนะ เอ ไอ เอส เนาะ กดดอกจัน ห้า สี่ ห้า สี่เหลี่ยม เอ ไอ เอส ของเราอยู่ซิมหนึ่งนะคะ แล้วก็กดปาบเข้าไป นี่เลยเบอร์ก็จะขึ้นมาเนาะ ต่อมาของ ดี แท็ก นะคะ ดี แท็ก เราอยู่ซิมสองเนาะ ดอกจัน หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่เหลี่ยม กดเข้าไปอยู่ซิมสอง ปาบ อันนี้เลยเบอร์ ดี แท็ก ของเราเนาะ ง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากเลย เดี๋ยวมาดูของ True Move เราเนาะ เราก็กดเข้าไป แล้วก็กดดอกจัน เก้า สาม สาม สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกเลยนะคะ นี่เรียบร้อย ไม่ยากใช่ไหม ทุกคนทำได้นะคะ เรามีมือถืออยู่ในตัว เวลาไปเติมเงินไม่รู้จักเบอร์เนาะ หรือว่าเพื่อนขอเบอร์ ญาติพี่น้องขอเบอร์ไม่รู้จัก เราก็กดตามนี้เลย อ่า ก็ ดีแท็ก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่เหลี่ยม โทรออก อ่า นี่เลยขึ้นมาแล้ว อันนี้คือ ดี แท็ก ไม่ต้องแบบไปเขียนติดไว้ข้างหลัง ไม่ต้องอะไรแล้ว กดตามนี้ได้เลยเนาะ ง่ายๆ กดตัวเลขแค่สามตัว รู้เลยว่าเบอร์มือถืออะไร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ ขอบคุณค่ะ